สวัสดีครับ กลับมาพบกันแล้วนะครับสำหรับวิฟอร์ดนะครับ วันนี้ผมนำรถกระบะนะครับ XLT นะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ ผมราคาจำหน่ายที่ 854,000 บาทนะครับ เป็นราคารุ่นใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นปี 2021 นะครับผมเดี๋ยวจะมาดูกันนะครับว่าวันนี้ผมเปลี่ยนแปลงรถคันนี้ ให้ สวยโดดเด่นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเชิญมาเลยครับผมคันนี้นะครับ ผมได้ เปลี่ยนแปลงนะครับ จากกันชนเดิมนะครับ ให้เป็นกันชนของตัว F150 ตัวนี้เป็นตัว Spider นะครับผม ซึ่งตัวนี้มีความโดดเด่นของตัวเรื่องของกระจังหน้าโลโก้ฟอร์ดแล้วก็มีไฟ 3 จุดตรงนี้นะครับ แล้วก็มีตัวไฟ daylight นะครับ เป็นตัว C ตรงนี้นะครับผมเป็นตัว เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวกันชนรุ่นนี้นะครับ มารับกับตัว ครอบไฟหน้านะครับ เป็นตัวนี้เป็นครอบไฟหน้าเป็นแบบดำด้านนะครับ มีโลโก้ Ranger ชัดเจนนะครับผม มารับกับตัวสกรูปนะครับตัวนี้เป็นสกรูปทรงสูงนะครับ ค่อนข้างดุดันเข้ากับชุดนี้ เลยนะครับผม มั่นใจได้นะครับว่า เวลาติดตั้งแล้วเนี่ยเราใช้การติดตั้งแบบประณีตนะครับ จะไม่มีการปลิวเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับผม ถัดไปเลยนะครับผมฝั่งนี้ครับผม ตัวนี้เราได้เพิ่มเติมของตัวซุ้มล้อให้ไปนะครับ เป็นซุ้มล้อดำด้านขนาด 6 นิ้วนะครับ เพื่อจะมารับกับกันชนของตัว F150 ตัวนี้นะครับ มารับกับตัวแม็กนะครับ ตัวนี้จะเป็นแม็ก เขาเรียกว่าลายหยดลายดอกไม้นะครับผม เป็นลายฮอตฮิตมากครับ ลายนี้นะครับ มารับกับยาง Maxxis ตัวนี้ครับ 700 เป็นยาง AT นะครับ เป็นยาง All Terrain นะครับ วิ่งทางเรียบได้ทางฝุ่นได้นะครับ เสียงไม่ดังสำคัญตรงนี้นะครับผม คันนี้ก็ได้เพิ่มเติมของตัว ครอบโลโก้นะครับ ครอบแก้มนะครับ ครอบไฟกระจกไฟนะครับ เพิ่มเติมเข้าไปให้ปกติจะเป็นสีโครเมียมนะครับผม ราวหลังคาเราก็เพิ่มเติมไปให้นะครับ เป็นราวหลังคาแบบดำด้านนะครับ เพิ่มความเป็นสปอร์ตให้กับตัวรถมากขึ้น เบ้ามือจับเราก็ ติดให้เพิ่มเติมนะครับ กันเวลาเราเปิดประตูนะครับผม ส่วนคันนี้ได้เพิ่มเติมตัวลายสติกเกอร์นะครับคำว่า Ranger นะครับ แล้วก็มีลายเป็นสาดโคลนนะครับ ค่อนข้าง ลงตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูตรง roll bar ตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็น roll bar ของตัว Outlander นะครับ ซึ่ง roll bar ตัวนี้นะครับ เป็นแบบมีหูจับนะครับ ซึ่งเอาไว้ มัดจุกหรือว่า มัดของได้นะครับ ตัวนี้ใช้งานได้จริงนะครับ แข็งแรงนะตัวนี้นะครับผม ด้านหลังเราก็เพิ่มเติมของตัว คิ้วไฟหลังให้นะครับ ผมลายสติกเกอร์เราก็ให้ทางด้านหลังด้วยนะครับผม เดี๋ยวจะลองให้ทาง ช่างภาพนะครับแพนกล้องไปรอบๆนะครับ ว่ารอบๆคันนี้ผมแต่งให้สวยแค่ไหนนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับ ภาพโดยรวมแล้วนะครับสำหรับของตัว XLT คันนี้นะครับผม สวยถูกใจกันมากไหมมากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะดูข้างในนิดนึงนะครับ ว่าข้างในคันนี้ของปี 21 เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับนิดเดียวครับผม จะแตกต่างกับตัว 20 ยังไงนะครับ ของตัวปี 21 นะครับ ก็จะเป็นเบาะหนังมาให้เลยนะครับ ก็จะมีจอ มาเรียบร้อยแล้วครับคันนี้เป็นตัวเกียร์ธรรมดานะครับผมฟังก์ชันก็คล้ายๆรุ่นก่อนครับ แต่ที่แตกต่างคือจะมีของตัวระบบ ESP นะครับ ระบบ ROM นะครับ หรือระบบ ต่างๆที่มีใน Wildtrak เข้ามาใส่ในตัว คันนี้ให้นะครับ เพิ่มเบาะหนังเข้ามาด้วยนะครับผม ครับดูจากภายในแล้วนะครับ จะแตกต่างกันไม่เยอะนะครับกับรุ่นก่อนนะครับ แต่ตัวนี้ที่แตกต่างจริงๆ ก็จะเป็นระบบของความปลอดภัยซะมากกว่านะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูโปรโมชั่นกันดีกว่านะครับ ว่าคันนี้ที่ผมแต่งรถให้ออกมาสวยขนาดนี้เนี่ย ลูกค้าได้โปรโมชั่นไหนมาบ้างนะครับคันนี้นะครับ ลูกค้าได้เป็นโปรโมชั่นส่วนลดพร้อมชุดแต่งเต็มนะครับผม ส่วนลดเยอะแค่ไหนเนี่ยยังไงเดี๋ยวเรามาสอบถามกันหลังไมค์ได้นะครับ ส่วนถ้าลูกค้าต้องการดอกเบี้ย0%หรือว่าต้องการโปรโมชั่นแบบอื่นยังไงเนี่ยติดต่อผมมาได้นะครับ ผมมีหลาย โปรโมชั่นมากๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะขอฝากลิงก์ข้างล่างสักนิดนึงนะครับ เป็นเพจนะครับ เอาไว้เป็นช่องทางสำหรับการติดตามนะครับผมถ้าคลิปนี้ยังไงรบกวน ช่วยกดไลค์หรือกดแชร์ให้ผมเป็นกำลังใจสักหน่อยนะครับ ยังไงวันนี้ผมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ